ครับอ่ะอันนี้ก็เป็นหน่วยที่ห้านะครับ หน่วยที่ ห้า เรื่องของการแทรกรูปภาพในเว็บเพจ นะครับอ่า แทรกรูปภาพในเว็บเพจนะอ่ะโอเคครับ ในหน่วยที่ ห้า นี้เขาก็จะมีหัวเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการแทรกรูปภาพในเว็บนะครับ การใส่ข้อความกับรูปภาพนะครับ การกำหนดขนาดของรูปภาพนะครับ การใส่กรอบ ให้รูปภาพ การจัดตำแหน่งรูปภาพ แล้วก็การใช้รูปภาพเป็นพื้นหลังเนาะ ซึ่งการใช้รูปภาพพื้นหลังนักเรียนน่าจะเคยใช้กันไปแล้วนะครับในส่วนของบทแรกๆนะครับอ่ะทีนี้เขาพูดถึงในเรื่องของ เอ่อภาพนะครับที่สามารถนำขึ้นบนเบราว์เซอร์ได้นะครับ ในหนังสือเล่มนี้เขาก็จะพูดไว้ถึงนามสามนามสกุลนะครับ ก็คือ หนึ่งเนี่ยเป็นไฟล์ GIF นะครับหรือ GIF อ่า Graphic อ่า Interchange Format นะครับก็บอกว่าเป็นไฟล์รูปภาพนะครับที่มีขนาดอ่าที่มีลักษณะนะครับเป็นลายเส้นเนาะข้อความตัวอักษรหรือภาพการ์ตูนนะครับที่มีสีเนี่ยไม่มากนักนะครับ เพราะบอกว่าเพราะไฟล์ตัว GIF เนี่ยมีค่าสีสูงสุดแค่ สองร้อยห้าสิบหก สีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมีลักษณะพื้นหลังเนี่ยโปร่งใสได้นะครับ ประเภทไฟล์ของไฟล์ที่เป็น .gif เนี่ยก็ได้เป็นนามสกุล .jif นะโทษที gif นะครับ gif ส่วนนามสกุลไฟล์รูปตัวที่ สอง ที่สามารถนำขึ้นในส่วนของเว็บเบราว์เซอร์ได้ก็คือนามสกุล .jpg เนาะ Joint Photographic Expert Group นะครับก็บอกเป็นภาพ ที่สามารถแสดงผลของสีได้สูงถึงขนาด สิบหกจุดเจ็ด ล้านสีเนาะแล้วก็เหมาะสำหรับภาพที่มีเฉดสีมากๆเนาะเช่นพวกภาพถ่ายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะบีบอัดไฟล์ภาพให้มีขนาดเล็กลงได้นะครับ แต่ว่าถ้ามีการบีบอัดเนี่ยคุณภาพก็จะลดลงตามไปด้วยนะครับ ไฟล์ภาพเนี่ยก็จะได้แก่นามสกุลนะครับที่เป็นนามสกุล เจ พี จี เนาะอ่าก็จะมี .jpeg แล้วก็ .jp .jpg นะครับสองตัวนี้ก็เป็นถือว่าเป็นนามสกุล JPEG นะเขาเรียกกันว่าเป็น JPEG เนาะ ต่อไปนามสกุลตัวที่ สาม ครับก็จะเป็น .png เนาะตัว png นะครับก็ Portable นะครับ Network Graphic นะครับวันนี้บอกว่าเป็นรูปแบบไฟล์ภาพที่พัฒนาขึ้นมาทดแทนนะครับ รูปแบบไฟล์ทั้งแบบ GIF นะครับที่สนับสนุนในเรื่องของระบบสี หลายรูปแบบทั้ง แปด บิตนะครับ Index Color แล้วก็ สิบหก บิต Grayscale นะครับแล้วก็ ยี่สิบสี่ บิต True Color เนาะเขาบอกว่ามีการบีบอัดข้อมูลนะแบบไม่มีการสูญเสียบางส่วนของภาพนะครับบอกว่านอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมค่าแกมมานะ แล้วก็เรื่องของความโปร่งใสนะครับในตัว ตัวไฟล์เองนะครับ บอกภาพประเภทนี้จะมีขนาดไฟล์ที่ค่อนข้างใหญ่กว่า เจ พี จี มากนะครับจึงใช้กับภาพขนาดเล็กแต่มีการใช้สีมาก เช่นภาพไอคอน ครับไฟล์ประเภทนี้เขาบอกว่ามีนามสกุลที่เป็น .png นะครับในปัจจุบันนะครับในการเอาไฟล์พวกรูปภาพเนี่ยขึ้นสู่ เว็บไซต์นะครับ ก็ยังมีนามสกุลอื่นๆอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นในเว็บนะครับในเว็บของ ดับเบิลยู สาม School นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ เอ่อ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ tutorial เนาะแล้วก็มาเลือกดูในเรื่องของ เอช ที เอ็ม แอล image นะครับ ก็มาดูในส่วนของ image อ่าอันนี้เลื่อนมาข้างล่างสักนิดหนึ่งนะครับ ก็จะโชว์ว่าไฟล์ที่สามารถที่จะนำขึ้นในเว็บเบราว์เซอร์ได้นะครับ ในปัจจุบันมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี เอ พี เอ็น จี เนาะ Animation Portable Network Graphic เนาะ มีไฟล์ GIF นี่อันนี้ก็คือมีอยู่แล้วนะครับนามสกุลของ เอ พี เอ็น จี ก็เป็น .apng นะครับ แล้วก็ ไอ ซี โอ อ่า Microsoft Icon เนาะ อันนี้ก็เป็น ไอ ซี โอ หรือว่าอาจจะเป็นจุด ซี ยู อาร์ นะครับ เป็นไอคอนเนาะ ก็สามารถนำขึ้นได้นะครับ แล้วก็อย่างที่เราทราบกันก็คือ .jpg เนาะ หรือ JPEG อ่า JPEG เนาะก็มีที่เรามีอีกหลายนามสกุลเนาะ .jpg jpeg เอ่อ jfif อ่า j fif นะครับ J P J P E G นะครับ แล้วก็ พี เจ พี อันนี้ก็เป็นไฟล์รูปภาพที่เป็นตระกูล JPEG ทั้งหมดนะครับ ก็สามารถที่จะนำขึ้นได้นะครับ แล้วก็ตัวของไฟล์ พี เอ็น จี เนาะ อย่างเราพูดกันเมื่อกี้นะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็ที่มาใหม่ที่เป็น Vector Graphic ก็จะเป็น .svg นะครับ อันนี้ก็เป็นไฟล์ที่สามารถที่จะนำขึ้นเว็บไซต์ได้นะครับ ทีนี้คำสั่งนะครับคำสั่งที่เราจะใช้ในเรื่องของการนำภาพมาขึ้นเว็บไซต์นะครับ ในหน้า ร้อยสิบเจ็ดเนี่ยเขาพูดเรื่องของการนำภาพนะครับไปใส่เป็น background ของของเว็บนะครับ ก็ต้องไปใส่ที่ tag body เนาะแล้วก็เติม attribute background เข้าไปอ่าอันนี้ก็เป็นลักษณะของการใช้คำสั่งของ เอช ที เอ็ม แอล ในการแทรกนะครับ เราสามารถใส่ background ให้กับเว็บได้อีกโดยผ่านคำสั่ง ซี เอส เนาะอ่าปุ๊บปุ๊บอ่าเดี๋ยวนี้เราเปิดไปดูหน้าต่อไปนะครับ หน้าต่อไปเขาจะพูดถึงในหน้า ร้อยสิบแปดนี่เขาจะพูดถึงเรื่องของการนำเอ่อการแทรกรูปภาพในเว็บเพจนะครับ ก็รูปแบบคำสั่งก็คือ img นะครับ แล้วก็เคาะเว้นวรรคตามด้วย attribute src เนาะ แล้วก็เติมในส่วนของไฟล์ชื่อไฟล์รูปภาพเข้าไปนะครับชื่อไฟล์รูปภาพเข้าไปครับ เดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยนะครับอ่ะที่การปุ๊บ นี่ครูก็สร้างไฟล์ใหม่นะครับ ในโปรแกรม Visual Studio เนาะ ก็เป็นเพจ พี ศูนย์ สอง นะครับ picture dot html นะครับ ก็ปรับ save as type เป็น html ด้วยนะครับ ก็กด save ไป โอเคครับ อันนี้ก็เรียกคำสั่งที่ใช้ชุดคำสั่งตัว เอช ที เอ็ม แอล ขึ้นมานะครับ ก็เติมคำสั่งลงไป img โอ้โทษทีครับ ผิดที่ปึ๊บมาที่ body นะครับ img ปุ๊บ อ่า โอเคครับ ก็จะได้รูปแบบคำสั่งมา img src แล้วก็ alt นะครับ อ่าคำสั่งนี้คืออะไร เราไปดูในหน้า หนึ่งร้อยสิบเก้า เลยก็ได้ครับ อ่า ตัว src ครับเขาบอกว่าเป็นชื่อไฟล์รูปภาพเนาะ ถัดจาก src แต่ถ้าเป็นตัว attribute alternate อันนี้ก็จะเป็นข้อความกำกับรูปภาพครับ ในปัจจุบันเอ่อข้อความกับรูปภาพก็ไม่ได้แสดงผลขึ้นในในตัวเว็บเบราว์เซอร์แต่อย่างใด แต่ก็จะไปมีผลเรื่องของโปรแกรมอ่านออกเสียงเนาะในการให้กับผู้พิการทางด้านสายตานะครับ สามารถมีความเข้าใจจากเว็บเราได้ด้วยการใช้โปรแกรมที่อ่านออกเสียงที่มาใช้กับเว็บไซต์นะครับอ่ะในการแทรกรูปภาพเข้ากับเข้าไปในตัวของเว็บไซต์ในตัวของเว็บไซต์เนาะที่การเราก็ต้องไปดาวน์โหลดดาวน์โหลดรูปภาพนะครับ มาจัดเก็บในโฟลเดอร์โฟลเดอร์เนาะที่เราได้ทำการสร้างไว้นะครับ หรือเราไปหารูปภาพมาเซฟทิ้งไว้ที่ตัวโฟลเดอร์นี้อาจจะเป็นการสร้างเองก็ได้นะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปหารูปภาพสักนิดนึงจึ๊กจึ๊กจึ๊กอ่า แหล่งหารูปภาพฟรีก็มีหลายที่นะครับ มีหลายที่นะ เรียนก็สามารถที่จะ search รูปภาพมาประกอบได้โดยแบบไม่มีลิขสิทธิ์ได้นะครับอ่าแป๊บนึงนะครับ ถ้าในเว็บโรงเรียนของเราก็มีติดลิงก์ไว้ให้ ลิงก์ไว้ให้ เดี๋ยวลองไปดูนะครับ อ่าปึ๊บ อ่าเอาโรงเรียนเรา เดี๋ยวดูนิดนึงครับ ชึบอ่า ตรงนี้ ครับผม อ่า ข้างล่างนี่ครับ ก็จะมีลิงก์ไว้ให้เนาะ มีลิงก์ของนี่ครับ ฟรีเป็นหมื่นภาพ อ่า ภาพฟรีหมื่นภาพนะใช้ได้เนาะ ตัวอย่างผลงาน อ่า อันนี้ครับ สามารถคลิกเข้าไปได้ แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการได้โดยพิมพ์ keyword เนาะที่เราต้องการหา อ่า เช่นครูบอกว่าพิมพ์ education อ่า education เว็บภาพเกี่ยวกับระบบการศึกษาเงี้ยนะครับ ก็สามารถเลือกเข้าไปได้สมมติเราชอบรูปนี้ ชอบรูปนี้ ก็คลิกที่รูป อ๋อ นี่จะมาจาก iStock เนาะ iStock Resource Education อันนี้จะขึ้นให้เราดาวน์โหลดได้เลยเนาะ อันนี้ browser อันนี้พรีเมียมนะครับ ต้องดูนิดนึงนะพรีเมียมเนาะ กับอันที่ไม่พรีเมียมเนาะ อ่ะ เราก็ดูนิดนึง จะเลือกรูปมาใช้นะครับ อ่ะ สมมติเราชอบรูปนี้ ใช้ก็คลิกดาวน์โหลดเนาะ ปุ๊บ อ่ะ เรียบร้อย ดาวน์โหลดให้แล้วนะครับ อ่า say thank อ่า give you อ่า ตึ๊ดตึ๊ด social อ๋ออ่าเข้าเข้าไปถูกใจกดลิงก์แนบลิงก์ copy clipboard ไอตัวของรูปเขาได้นะครับก็ในนี้ก็มาแปะในเว็บเราได้เนาะ อ่าเป็นการขอบคุณให้กับคนที่เขาทำรูปหรือถ่ายรูปมาให้ นะครับอ่ะโอเคครับพอได้รูปมาเสร็จปุ๊บอ่าได้รูปเป็นอะไรครับ รูปอยู่ตรงตำแหน่งนี้เนาะอ่าเราจะเอาไปไว้ที่โฟลเดอร์ที่เราเขียนนะครับตอนนี้รูปมันยาวไป ชื่อยาวไปแล้วก็ปรับให้มันสั้นๆดูง่ายเนาะอ่าเช่น ซูซานอ่าเช่นซูซานเนาะ ถ้าชื่อไฟล์รูปมันยาวไปนะครับอ่าชื่อไฟล์รูปเขายาวไปเงี้ย เราก็ปรับปรับครับให้รูปเขา มีชื่อไฟล์สั้นลงนะครับ อ่าอย่างเครื่องของครูนี้มีโชว์นามสกุลอยู่ด้วยนะครับ โชว์นามสกุลอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวบอกให้ว่าถ้าเครื่องไหนไม่โชว์นามสกุลทำยังไงนะครับ ปึ๊บอ่าสามทับ สามทับสี่อ่าโอเคครับ เวลาเราจะเอารูปมาใส่อ่าเดี๋ยวใส่แบบนี้ก่อนนะครับ ใส่แบบว่า วางไปที่เดียวกับไฟล์ก่อนเนาะ อ่าสามทับสี่อ่าปุ๊บอ่าวางที่เดียวกับไฟล์ปุ๊บ ซูซาน ชึบอ่าเดี๋ยวคุณดูก่อนนะไฟล์ open folder picture สามทับสี่อ่าเหมือนเดิมเนาะยังถูกต้องเนาะ ยัง select ถูกต้องนะอ่ามีซูซานมาแล้วไฟล์นี้ยังไม่ถูกเซฟลง เดี๋ยวกูเซฟลงตำแหน่งก่อนนะ ไฟล์ save as อ่าครูไปเซฟลงผิดที่เนาะมันต้องอยู่ในโฟลเดอร์ สามทับสี่อ่าสาม สี่เนาะแล้วก็อันนี้ครับ เซฟฟุบอ่าโอเคมาละ อ่า พี ศูนย์ สอง picture เอช ที เอ็ม แอล นะครับแล้วก็สังเกตดูครับจะเห็นภาพอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เราก็สามารถที่จะ พิมพ์ชื่อภาพใส่เข้าไปได้อ่าตรงนี้ครับ ซูซาน dot เห็นไหมครับอ่าตัวของ Visual Studio Code เขามีข้อดีครับเขาเรียกชื่อไฟล์มาให้เลย อ่าเราก็สามารถ enter ไว้ได้เลยนะครับแบบนี้อ่า นี่เช่นรูปภาพการศึกษาเราก็ใส่เข้าไปครับ รูปภาพการศึกษาอ่ะอย่างนี้ครับ เซฟให้เรียบร้อยเซฟให้เรียบร้อยนะครับอ่ะ เราก็ไปทดสอบผลการทำงานดูว่ารูปเรามาหรือไม่นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปที่เราเรียกมาใส่เมื่อตะกี้นะครับเรียกมาใส่เมื่อตะกี้นะครับ ใหญ่เต็มจอทีเดียวนะต้องถึงขั้นกับ scroll ได้อ่ะโอเคครับถ้ารูปที่เราได้มารูปที่เราได้มานั้นใหญ่เกินไป อ่าใหญ่เกินไปเนาะ เราสามารถปรับขนาดได้นะครับด้วยการเติม attribute อ่า attribute ในส่วนของความกว้างแล้วก็ความสูงครับความกว้างแล้วก็ความสูงก็คือ width แล้วก็ height แต่ในปัจจุบันนะครับใน เอช ที เอ็ม แอล ห้า เนี่ยเราสามารถที่จะเติมข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็ตัวเบราว์เซอร์เขาจะรู้แล้วเขาก็จะปรับขนาดสเกลจากภาพไปเลยนะครับให้เป็น สเกลที่เหมาะสมนะสเกลที่เหมาะสมอย่างเช่นกูเติม width เข้าไปครับ W I D T H พิมพ์มาครับ W I D D T H อ่า width ครับอันนี้เป็น attribute เนาะก็อยู่ในแท็กคำสั่งในหน้าของหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับเราก็เติมความกว้างเข้าไป ความกว้างก็เติมได้สองอย่างครับเป็นพิกเซลแล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ สมมติว่าเราเติมไปที่สามร้อยอ่ะสามร้อย อันนี้เซฟก่อนอ่ะเซฟก่อนนะ ครับแล้วก็ลองไปดูผลการแสดงผลผลการรัน refresh อ่ะอันนี้คือขนาดของสามร้อยพิกเซลครับก็ขนาดนี้ขนาดนี้อ่าถ้าเรามองว่ารูปเล็กไปเราอาจจะปรับมากขึ้นอ่ะเช่นห้าร้อย ห้าร้อยอาจจะน้อยไปเนาะเอาสักเจ็ดร้อยแล้วกันอ่ะเจ็ดร้อย พิกเซลนะครับเจ็ดร้อยพิกเซลเนาะอ่า width เจ็ดร้อยพิกเซลความกว้างนะครับความกว้างแนวนี้นะเจ็ดร้อยพิกเซลปุ๊บ อ่ารูปก็จะใหญ่ขึ้นประมาณนี้นะประมาณนี้ อ่าทีนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราไปใส่เพิ่มอีกตัวหนึ่งแต่ว่าปรับเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ อ่าก็คัดลอกคำสั่งนี้มานะครับ วางลงไปปุ๊บอ่าอันนี้ปรับเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ ฟึบอ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เดี๋ยวมาดูกันใหม่ครับ ซูซานเหมือนกันรูปเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็จะมีสองภาพนะขึ้นมาสองภาพ อันนึงคือ เจ็ดร้อยนะพิกเซลอันนี้เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองดูนะครับอ่าถ้าเป็นรูปที่เป็นพิกเซลเนี่ยเบราว์เซอร์จะย่อยังไงก็รูปภาพก็ไม่ย่อนะครับ แต่ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยรูปภาพก็จะย่อตามเห็นไหมครับเวลาใหญ่ก็จะใหญ่ตามนะครับอันนี้ก็ต้อง ดูความเหมาะสมแล้วแล้วก็ เราจะไปใช้งานนะครับก็ดูดูหน่อยว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับต้องการให้มันย่อขยายตามขนาดที่เราต้องการไหมอะไรเงี้ยก็ว่าไปตามนั้นนะครับแต่ในการทำหลักของ responsive ก็มักจะใช้ในส่วนของเปอร์เซ็นต์เข้ามาใช้นะครับแล้วก็อาจจะมีแท็กที่ควบคุมเรื่องของขนาดคุมอยู่ข้างนอกอีกทีนึงนะครับอ่ะโอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องของการแทรกภาพเนาะอย่างที่บอกครับถ้าเราบอกว่าปรับขนาดเรื่องของความกว้างอ่ะความยาวความสูงนะครับเขาก็จะคำนวณให้เองก็ภาพก็จะได้ balance ตามที่เราดาวน์โหลดมาเนาะ ครับอ่ะโอเคนะครับความกว้างใส่ไปแล้ว ถ้าจำนวนความสูงอ่ะเดี๋ยวไปกำหนดความสูงนิดนึง ครับเดี๋ยวไม่เห็นแท็กอ่ะความสูงก็ ใช้แท็ก height ครับใช้แท็ก height อ่า h i ครับแท็ก height แล้วก็ใส่ค่าความสูงไปนะครับ เช่น สี่ร้อยอ่ะสี่ร้อย พิกเซล กับแบบนี้ เอฟ ห้า ปุ๊บ สี่ร้อย พิกเซล อ่า อันนี้ก็เป็นขนาด สี่ร้อย พิกเซลเนาะ ปรับตามความสูง สี่ร้อย เขาก็คำนวณความกว้างเองนะครับ รูปก็ได้ลักษณะ balance พอดีนะตามสมดุลตามภาพเดิมนะครับ อ่า ทีนี้ครับ ถ้าเราต้องการใส่ ต้องการใส่เส้น ใส่อะไรล่ะ กรอบให้รูปภาพเนาะ ก็มีคำสั่ง attribute คำว่า border เนาะ อ่า ปรับขนาดของกรอบให้ภาพนะครับเอาลองมาใส่ดูว่ายังคงขึ้นอยู่ไหมนะครับ เรื่องกรอบรูปภาพ อ่าทำการคัดลอกครับ คัดลอกปุ๊บ แล้วก็วางไปฟุบอ่า แล้วก็เติมคำว่า border border อ่า แต่คำสั่งนี้ถูกยกเลิกการใช้งานเนาะ เพราะว่าเป็นสีแดงนะครับ ก็ไปใช้ ซี เอส เอส แทน สมมติว่าใส่ border ไปที่ ห้า ห้า ครับ ลองเซฟดูก่อน เซฟดูก่อนว่า Chrome ยังสามารถแสดงได้ไหมอ่าเห็นไหมครับ Chrome ยังสามารถแสดงตัว border ได้ border ได้ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ได้เป็นสีดำขึ้นมานะครับ อ่ะโอเคครับ นอกจากการใส่ border แล้วนะครับ ในในเรื่องของการแทรกรูปภาพเนี่ย ก็ยังมีเรื่องของการแทรกรูปภาพกับข้อความเนาะ ซึ่งเอ่ออาจต้องมีการปรับตำแหน่ง อ่า ปรับตำแหน่งได้ว่าต้องการให้ข้อความอยู่ตำแหน่งใดของภาพนะครับ ซึ่งก็อยู่หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เนาะ ข้อความอยู่ตำแหน่งใดของภาพ เช่น โดย default แล้วเนี่ยมันก็อยู่ข้างซ้ายเนาะรูปภาพอ๋อโดย default แล้วข้อความรูปภาพจะอยู่ ข้อความจะอยู่ล่างสุดของรูปภาพเนาะ อ่า อันนี้ก็จะมีตัวจัดตำแหน่งก็มี align มี left มี right มี top มี middle bottom นะครับ middle แล้วก็ bottom ประมาณนี้นะครับ ที่หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เนาะ อ่าเดี๋ยวลองไปลองใช้กันนะครับว่าเราจะจัดตำแหน่งข้อความกับรูปภาพได้อย่างไรเนาะ อ่ะครับ เดี๋ยวอันนี้นะโอเค ขออนุญาตปรับ เห็น border แล้วเนาะ border ห้าเนาะ เดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตคอมเมนต์ไว้นะครับ ไม่ใช้งานวิธีการคอมเมนต์ก็ทำไงครับ ชึบ ขีดขีดปั๊บ อ่า จะได้ตัวนี้มาใช่ไหมครับ เราก็ตัวเปิดเนาะ เราก็ตัวปิดนะสมมติอันนี้เราไม่ใช้ก็ปิดไว้แบบนี้ ครับ ก็เหลือตัวบนแค่รูปเดียว เหลือตัวบนแค่รูปเดียว อันนี้ว่าเราคอมเมนต์เสร็จครับพอเราคอมเมนต์เสร็จก็เรากลับมา refresh ดูใหม่นะครับ refresh ดูใหม่ ชึบ เหลือแค่รูปเดียวแบบนี้แหละ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวลองใส่ข้อความผสมเข้าไปดูครับ ก็ปุ๊บ lorem ครับ lorem ปุ๊บ อ่า อันนี้ต่อจากรูปภาพเลยเนาะ เรากลับมาดูก็ต่อจากรูปภาพเลยนะครับ ฟึบ อ่า เราไปดูครับผลการทำงานเป็นยังไงบ้าง เมื่อใส่ข้อความรวมกับรูปภาพแบบนี้ ฟึบ นี่ครับ จะได้ผลแบบนี้ ข้อความจะไปอยู่ต่อท้าย ต่อท้ายที่บรรทัดสุดท้ายของรูปภาพเนาะ ที่ล่างสุดของรูปภาพนะครับ ถ้ามันเต็มบรรทัดแล้วก็จะทำอะไรครับ ขึ้นบรรทัดให้ ขึ้นบรรทัดใหม่ให้แบบนี้นะครับ ขึ้นบรรทัดใหม่ให้แบบนี้ ถ้าเกิดเราบอกว่าเราเติมคำสั่ง align เข้าไปนะครับอลองดูนะ เติมคำสั่ง align เข้าไป อ่า A L I G N ครับ align ปุ๊บ left อ่า left เนาะปุ๊บ ลองไปดูใหม่ เอฟ ห้า ครับ เห็นไหมครับ พอบอก align left อ่า ข้อความเนี่ยจะกลับไปไปครับ ซ้อนอยู่ในช่วงบนเนาะ อ่ะ เราลองเติมข้อความให้มันดูเยอะๆนิดนึงครับ จะได้ดูง่าย ชึบ อ่า lorem ให้ดูสวยงามว่างั้นเถอะ lorem ปึ๊บ lorem อ่า lorem อ่า ชึบ L O I M lorem อ่า โอเคครับ save เอฟ ห้า ปึ้ง เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ เขาก็จะไล่กันลงมาแบบนี้ อ่า อันนี้คือการใส่ เดี๋ยวครูก๊อปมาเยอะๆนะครับ ก็มาเยอะๆ ปึ๊บ วางได้เห็นชัดๆครับ อ่า ปึ๊บ ประมาณนี้ อันนี้คือ อันนี้คือลักษณะของ left ก็คือเอารูปไปอยู่ข้างซ้ายของข้อความเนาะ ต่อมาครับ ต่อมาครับ ถ้าเราปรับเป็น right อ่า R G H T เนาะ left แล้วก็ right ครับ save ให้เรียบร้อย อ่า ฟึบ อันนี้รูปก็จะมาอยู่ข้าง ข้างขวามือนะครับ ข้างขวามือ อ่ะ ลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น top อ่ะ ถ้าเป็น top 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 ครับ เอฟ ห้า ปึ๊บ อ่า ก็จะมีหนึ่งบรรทัดที่อยู่ข้างบนเนาะ ที่เหลือก็จะลงมาข้างล่างหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น top นะ เป็น top แล้วก็มีสองตัว medium กับ bottom เนาะ middle อ่ะ middle middle อ่ะ middle ครับ แล้วก็ bottom อ่ะ save ก่อน ชึบ middle ครับ อันนี้ก็ข้อความบรรทัดแรกเนี่ยจะอยู่ตรงกลางของรูปภาพเนาะ ในแนวตั้งนะครับ กลางกึ่งกลางแนว แนวตั้งนะครับ แนวตั้งนะ อ่ะ โอเคนะครับ อ่า แล้วก็ bottom อ่า bottom อ่า bottom save ครับ อันนี้ก็จะเป็นครับกึ่ง อ่า ไปอยู่ท้ายสุด อ่า ไปอยู่ล่างสุดของรูปภาพ ซึ่งก็ default ก็จะเป็นแบบ bottom อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ตัว attribute ที่เป็น align เข้าไป อ่า สมมติเราตัดออก Ctrl X save นะครับ ตัดออก อืม อ่า เอฟ ห้า ครับ ปึ๊บ อ่า อันนี้ก็คือ default อยู่แล้วนะครับ ส่วนมากที่นิยมใช้ก็คืออะไรครับ ใช้เป็น align left อ่า align left หรือ right เนาะ L I G N align เท่ากับ left อย่างนี้ครับ อ่า L E F T เนาะ left อ่า เอฟ ห้า ปุ๊บ จะได้ประมาณนี้นะครับ จะได้ประมาณนี้ อ่า โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของการจัดตำแหน่งนะครับ เวลานักเรียน นักเรียนทำมาส่งก็พยายามทำ ทำในทุกแบบเลยนะครับ เอ่อ align left อ่า align เนาะ left right top middle bottom เนาะ ทำทุกแบบเลย ทำยังไง อาจจะมีการเติมแท็กเพื่อแบ่งแยกนิดนึงครับ อาจจะเติมแท็ก p เข้าไปเนาะ พอเราทำอันที่สองครับ แท็ก p อ่า แท็ก p อ๋อ นี่อยู่ในคำสั่งตัวบล็อกเนาะ ยังเขียวอยู่ ดูตัวเขียวนิดนึงนะครับ อ่านี่บล็อกไปถูกไหมครับปึ๊บขีดทีนึงอ่าโอเคชึบอ่าบล็อกเคลียร์ไว้ครับเราจะแยกกันก็เอา P มาคั่นทีนึงครับ P มาคั่นแล้วก็เอาคำสั่งไปวางฟึบแบบนี้ครับเพื่อไม่ให้สับสนเนาะอ่าเผื่อไปติดกันไม่ให้สับสนปุ๊บอ่าอย่างนี้ครับปึ๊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 บอ่าขึ้น paragraph ใหม่แล้วก็ใส่คำสั่งฟึบใช่ไหมครับเราก็มากำหนดใหม่อ่า right อ่า right อ่า right นะครับ right นะอ่าอันนี้แบบนี้นะอ่าลองดูนะพืดอ่านี้จะเป็นแบบนี้ครับก็ขึ้นทันใหม่นิดนึงแล้วก็มา left มา right นี่ครับแบบนี้ก็ทำให้ครบทำให้ครบทำให้ครบทุกอะไรทำให้ครบทุกอะไรเนาะอ่าแบบนี้นะครับทีนี้อ่า left right top middle bottom เนาะอ่ะต่อมาครับการใช้รูปเป็นพื้นหลังใช้รูปเป็นพื้นหลังก็อันนี้ก็เคยทำไปแล้วนะครับเคยทำไปแล้วก็คือการใส่ตัว background เข้าไปใน body เนาะ tag body อ่าเดี๋ยวใส่ครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเลือกรูปมาทำ background เนาะรูปมาทำ background อ่าอะไรดีเอานี้แล้วกันนะครับสีสีไม่ฉูดฉาดมากนะครับดาวน์โหลดฟรีได้มาแล้วอ่ะชึบอ่าโจนาธานนะครับอ่าเราก็โจนาธานไปนะครับปึ๊บปึ๊บอ่าโอเคคัดลอกตัดนะครับแล้วก็ไปวางในโฟลเดอร์เนาะฟึบอ่าทีนี้ถ้าโจนาธานเราไปใส่ใส่ในโฟลเดอร์ไว้บ้างเช่นเรามีการใส่โฟลเดอร์แยกนะครับ images อ่าใส่ในโฟลเดอร์แบบนี้นะครับวิธีการเรียกอ่าจะเรียกอย่างไรครับอ่าปุ๊บนี่ครับใส่ไปละตัดใส่ไปละอืมก็ย้ายนะครับตอนนี้ก็ถ้าเราไป refresh ฝั่งนี้ดูเดี๋ยวมี refresh ได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวดูก่อนนะ refresh อาจจะต้องมีการกด double click รูปมาไหมเอ่ยอ่ามาแล้วครับโจนาธานอยู่ใน image เนาะอยู่ใน image เนาะอ่าถ้าเกิดว่าเราจะเรียกใช้โจนาธานเป็นพื้นหลังนะครับวิธีการก็ก็ต้องไปเติมแท็กที่ body เนาะเป็น background อ่าแล้วก็เลือกชื่อรูปขึ้นมานะครับโดยถ้ารูปอยู่ในโฟลเดอร์เนี่ยต้องอ้างชื่อโฟลเดอร์ก่อนเนาะก็ต้องเป็น images image slash ใช่ไหมครับอ่าตัว Visual Studio Code เนี่ยเขาก็จะไปดึงชื่อรูปที่อยู่ในโฟลเดอร์มาให้เลยอย่างนี้ต้องอ้างชื่อโฟลเดอร์ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราเก็บไว้ในโฟลเดอร์นะครับก็อ้างแบบนี้อ่ะโอเคครับถ้ามีมากกว่าหนึ่งรูปก็จะขึ้นโชว์ให้เราก็เลือกรูปเอานะครับอ่ะตอนนี้ใส่รูปเป็นพื้นหลังเรียบร้อยละอ่าครับใส่รูปเป็นพื้นหลังเรียบร้อยละเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับปึ๊บชึบอ่า refresh ปึ๊บอ่านี่ได้รูปเป็นพื้นหลังแล้วครับสังเกตรูปก็ค่อนข้างใหญ่มากเนาะรูปก็ใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับ อ่ะในหนังสือครับในหนังสือในหน้า ร้อยยี่สิบห้าเนาะก็พูดถึงเรื่องการใส่ background ลักษณะแบบนี้เนาะ แล้วก็หน้า ร้อยยี่สิบหก นี่เขาพูดถึงเรื่องของการ fix อ่า fix background เนี่ยให้อยู่กับที่เนาะโดยใช้คำสั่ง bg property อ่า bg property fix เนาะ อ่าเราลองมาดูนะครับ bg property fix เป็นยังไงอ่า ครับใช้ได้หรือไม่อ่า bg อ่า bg property อ่า p e r t i e s อ่าเท่ากับ fix อ่า f i x e d fix ครับ save อ่า bg property fix เอฟ ห้า ครับ อ่า สังเกตดูนะครับ อ่า bg property fix เนี่ยก็คือทำเพื่อให้ background เนี่ยไม่มีการเคลื่อนที่เนาะแต่ตอนนี้คือคำสั่งเนี้ยถูกยกเลิกใช้ไปแล้วใน ตัวของ Google Chrome ทำไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปเปิดใน Microsoft Edge ดูบ้างอ่า ตัว Microsoft Edge ดูบ้าง ปื๊ดอ่า Microsoft Edge เนาะ ชึบอ่าลองวางไปเลยครับ คัดลอก ยู อาร์ แอล แล้วก็วางไปเลยอ่าปุ๊บ นะครับ bg property fix ก็ไม่ทำงานเหมือนกันนะครับ อ่าในที่นี้ถ้าเราต้องการให้ background fix ขนาดนะครับ จำเป็นจะต้องไปใช้ในส่วนของเอ่อคำสั่งที่เป็น style sheet แหละนะครับ ซึ่งเราสามารถเขียน style sheet ได้หลายแบบ แต่วันที่ที่ครูแนะนำก็คือเป็น style sheet แบบ เอ่อ inline เนาะ inline เดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้เรื่องของ style sheet ในตัวเอ่อส่วนของเรื่อง ซี เอส เอส นะครับ ในคาบต่อๆไปนะครับ ค่อยว่ากัน อันนี้ทำตามก่อนนะครับอ่ะก็พิมพ์คำว่า style s t y l e เนาะ ปุ๊บ enter ครับ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ในส่วนของเขาเรียก declaration เนาะ declaration เข้าไปก็ถ้าทำงานเกี่ยวกับเรื่องของพื้นหลังก็ให้ใส่คำว่า background ครับ b a c k G R O T อ่ะซึ่งถ้าในตัวเอ่ออะไรล่ะ ในตัวของ Visual Studio Code ครับก็จะมีคำสั่งที่เป็น ซี เอส เอส มาให้เยอะแยะมากมายนะครับคำสั่งที่ใช้ในการจัดการให้พื้นหลังอยู่กับที่เนี่ยก็จะอยู่ที่ background adjustment นะครับอ่า ก็ให้เลือกคำว่า fix อ่าคำว่า fix แบบนี้นะครับ อ่าก็จะเปรียบเสมือนกับ bg property fix เลยนะครับ ทุกประการนะครับอ่ะ โอเคครับ ลองไปรันดูตอนนี้ background จะอยู่กับที่ไหม ฟึบ refresh ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ refresh ก่อน ไหมครับ ตอนนี้เราเลื่อนแล้ว background เราจะไม่เลื่อนเห็นไหมครับ อ่า background เราจะไม่เลื่อนละอ่า ปึ๊บก็จะยังคงอยู่กับที่นะครับ คงอยู่กับที่ละ อ่าตอนนี้ปุ๊บ อันนี้เป็นตัวของ อ่า เป็นตัวของอะไรครับ Google Chrome เนาะ ลอง refresh ดูปึ๊บ ชึบ อ่า ก็ได้เหมือนกันละ background ไม่ไปไหนละ จะมีสิ่งที่เลื่อนเคลื่อนอยู่ก็คือส่วนด้านบน แค่นั้นเองนะครับ แค่นั้นเอง อันนี้ก็คือ การจัดการเรื่องของพื้นหลังเนาะ พื้นหลัง background fix นะครับ อ่ะ โอเค ก็เลือกรูปภาพมาใส่ให้ เหมาะสมเนาะ ทีนี้ เอ่อมีที่ข้ามที่เลยไปนะครับ ในส่วนของการปรับระยะห่างในส่วนของซ้ายขวาเนาะ ระยะห่างซ้ายขวานะครับของขอบ อ่าก็จะมี V space กับ H space เนาะถ้า V space นี่จะเป็นระยะห่างระยะห่างขอบบนล่างนะครับ H space ก็เป็นระยะห่างขอบซ้ายขวาเนาะก็ยังใช้ได้อยู่ สังเกตดูครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอา background ออกก่อนเนาะเพราะ background ค่อนข้างสีเข้มนะครับ อ่า background ออกก่อน background สีเข้มอ่ะเราจะไม่ใส่ background แล้วแค่ทำแค่นี้ครับ ลบออกแค่นี้ save อ่ะ โอเค save นะครับ แค่นี้นะ ไม่มีละ background นะครับ ปึ๊บ refresh อีกหนึ่งครั้งป้าบ อ่า background ไม่มีละสังเกตดูครับ ตอนนี้ข้อความมันจะชิด กับรูปภาพเนาะถ้าเราอยากให้มีเขาเรียก white space เนาะ white space ก็ สามารถไปสั่งตัวคำสั่งครับ h space ได้ h space หรือ v space ได้ ถ้าต้องการแนวซ้ายขวาก็เลือก h space ถ้าต้องการแนวบนล่าง ก็ให้เลือกเอ่อ v space นะครับ ก็ไปใส่ที่แท็กคำสั่งได้เลยปึ๊บ อ่าอันนี้ก็เติมเข้าไปครับ v space a c e อ่า v space v space อ่าเท่ากับเท่าไหร่ เช่นบอกว่า ห่างกัน สิบ พิกเซล save ครับอ่าสิบ พิกเซล save สังเกตดูนะครับ ในรูปบนฟึบ อ่าอันนี้จะมีการห่างขึ้น สิบ พิกเซลนะครับ อ่าถ้าเราย้อนกลับไปดูไม่ได้ทันละอ่ะ ครับดูมันจะน้อยไปเนาะดูไม่เห็นภาพเอาอีกทีหนึ่งครับ เอาเป็น ยี่สิบ พิกเซลครับ ยี่สิบ save ไปเรียบร้อยอ่าเราก็ลองมา refresh ดูครับ ชึบเห็นไหมครับ ตรงนี้ห่างขึ้น ตรงนี้ห่างขึ้นเห็นไหมครับ อ่าเมื่อกี้ไม่ได้เลื่อนขึ้นมาเนาะแต่ดูง่ายๆคือตรงนี้มันห่างขึ้น ทีนี้เราจะซ้ายขวาข้างซ้าย ข้างขวาครับ ก็ใช้ h space อ่า v space ละก็ h space s p a c e อ่า h h space s p a c e ครับ เท่ากับ อ่า ก็ปรับไป ยี่สิบอ่าสมมติ ยี่สิบ ครับ ก็ เอฟ ห้า อ่าเห็นไหมครับ ก็จะมีลักษณะเป็นไงครับ ห่างกันลักษณะแบบนี้อ่าซึ่งต่างกับ แบบนี้เลยอ่าต่างกับแบบนี้เลย อันนี้ก็ อันนี้ยังชิดอยู่นะครับ ทั้งบนทั้งล่างทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ก็ทำให้มันดูน่าอ่านมากขึ้นทำให้ดูน่าอ่านมากขึ้นนะครับ อ่าอีกตัวหนึ่งที่เขามีก็คือเรื่องของ บี อาร์ แล้วก็เคลียร์เนาะ อันนี้ก็เคลียร์ตำแหน่งเรื่องของข้อความอ่าตำแหน่งของข้อความ เราจะเคลียร์ข้างซ้ายข้างขวาอะไรเงี้ย ก็ให้เติมนะครับ แต่ก็ ไม่ต้องซีเรียสครับ เราใส่ตัว tag P ไปเลยก็ได้ tag P ไปเลยก็ได้นะครับ เพื่อให้มันเคลียร์เนาะ เคลียร์ข้อความขึ้นบรรทัดใหม่แบบที่ครูได้แนะนำไปนะครับ ครับสำหรับในหน่วยที่ ในหน่วยที่สองนะครับเอ้ยโทษทีหน่วยที่ห้านะครับ ในเรื่องของการแทรกแทรก image นะครับแทรก image ก็ คง เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องของการจัดรูปแบบจัดรูปแบบรูปภาพต่างๆ ยังไงเดี๋ยวค่อยเอาไปเรียนต่อในเรื่องของการใช้งานนะครับ เรื่องของ ซี เอส เอส อ่า ซี เอส เอส ต่อไปว่าเราไปตกแต่ง รูปภาพได้ไงบ้างนะครับอ่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ